แต่ทุกคนมีความฝันเหมือนกัน เพราะวันนี้ถ้าเราไม่มีความฝันนะครับ เราจะใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอยไม่ได้คิดอะไรกับชีวิตเราเลย ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ถามตัวเองเงี้ยตกลงขายมือถือเพื่ออะไร เพื่ออะไร แต่วันหนึ่งครับ ผมนะครับ ก็ถามเนี่ยเฮ้ยตกลงเราอยากมีบ้านสวยๆถูกไหมอยากท่องเที่ยวเหมือนเมื่อกี้สุไลมานบอกอ่ะผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมเมื่อก่อนผมไม่มีรถนะ ผมเดินทางมากรุงเทพนะผมก็นั่งรถทัวร์ รถทัวร์เนี่ยเป็นรถ วี ไอ พี มากเพราะผมมีคนขับรถส่วนตัว ไม่ต้องขับเอง มีที่จอดรถดูแลร้านรถให้ผมเรียบร้อยหน้าที่ผมคือจ่ายค่าตั๋วรถ สี่สิบห้า บาทถึงนครปฐม แล้วเวลาขึ้นรถทัวร์เนี่ยผมเป็นคนหนึ่งเลยที่จินตนาการยังไงนะครับ ก็ดีแล้วชีวิตได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าชีวิตเราเลือกได้อะ เราก็ไม่อยากขึ้นรถทัวร์หรอก ถูกต้องไหม เราอาจจะอยากนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพกลับนครปฐมก็ได้ นี่ชีวิตเราเนอะไหมคือวันนั้นนะผมนั่งรถทัวร์ผมก็จินตนาการเอ้ยชีวิตเราต้องการอะไร แต่วันนึงมีคนมาเล่าธุรกิจเครือข่าย ผมมั่นใจในห้องเนี้ยที่เป็นเพื่อนใหม่นะ ก็มีความรู้สึกแบบนี้ทุกคนแหละ มั่นใจ มีใครไหมครับที่ได้ยินคำว่าธุรกิจเครือข่ายชอบเลย โอ้สุดยอด ใช่เลยธุรกิจนี้เหมาะกับพี่โคตรๆพี่ตามหามาหนึ่งชีวิตแล้ว เกิดมาชีวิตนี้พี่ว่าธุรกิจนี้เหมาะสำหรับครอบครัวพี่มากแล้วพี่มั่นใจเลย พี่ทำสำเร็จได้ ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ผมฟังสุไลมานสมมติไม่ได้แบบผมเป็นเพื่อนใหม่นะ ผมก็คิดนะ จะได้แบบนี้จริงเหรอ สินค้าเอ็มซาสุดยอดแบบนี้มันจะดีจริงเหรอ เฮ้ยชีวิตเขาสองล้านสิบล้านมีบัตรเครดิต วงเงินสองล้านจริงหรือเปล่า แต่ไม่ต้องคิดครับ ลองพิสูจน์ดูครับ ถ้าวันนี้คิดไม่มีทางรู้หรอกว่าจริง แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่สุไลมานพูด สิ่งที่ guest speaker พูด ลองพิสูจน์ดูสิครับ ถ้ามีคนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่ เอส ซี บี Park โคตรอร่อย เราจะรู้ได้ไงว่าจริงครับ ชิมครับ แค่นั้นเองวันนั้นผมนะรับรู้เรื่องราวเอ็มซาผมแค่คิดเอง เฮ้ย เป็นไปได้ ตัดสินใจครับ ด้วยโอกาสเนี้ย ผมเจอบุคคลท่านนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณเลยครับ ผู้ให้โอกาสผมนะครับ คุณหลินวชิราภรณ์และคนที่ทำให้ผมเห็นว่าธุรกิจนี้เป็นไปได้ คุณนุกธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์ครับ คือผมเข้าใจเลยวันที่ผมมาเจอนุกธนสิทธิ์ครั้งแรกนะ ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ชีวิตเขานะครับ เนี่ย เฮ้ย หนึ่งชีวิตได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมขายมือถือหกปี คิดว่าเคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมครับ เคยครับ อย่าดูถูกกันมากเกินไป เคยครับเคย ผมเคยไปพม่าครับ จำได้เลยโคตรเท่ วันที่ไปพม่าทริปแรกนะ ไปเงินส่วนตัวเก็บมาประมาณสี่ปี ไปเพราะอะไรรู้ไหมครับ อยากไปไหว้พระ อยากมีชีวิตดีกว่านี้ เพราะมีคนบอกมาว่าให้ไปไหว้ที่เนี่ยเลย เจดีย์ชเวดากอง ผมจำได้เลยบอกโอ้โหแบบไปไปไปเก็บตังค์ได้โอ้โหเก้าพันกว่าบาทเองแต่เก็บเกือบเกือบสามปีไม่สี่ปีสามปี โคตรตั้งใจวันที่ไปทำพาสปอร์ตโคตรดีใจเลยพม่าไปไป เทพนึกออกไหมคือเข้าใจเลยว่าเราคนเรามีเป้าหมายมันทำอะไรก็สำเร็จได้หมดนะตอนนั้นผมมีเป้าหมายเลยพม่าต้องได้ไป ไปทำพาสปอร์ตเสร็จตั้งแต่พม่าทริปนั้นนะครับก่อนเจอเอมซาก็ไม่เคยไปทริปไหนอีกเลย เพราะคิดแล้วแล้วว่ามันมันก็คงเสียเวลาคงไม่ใช่แต่วันที่มาเจอเอมซาครับเห็นคุณนุกธนสิทธิ์นะครับเล่าเรื่องราวทริปการท่องเที่ยวเฮ้ย ใช่อ่ะเนี่ยแหละ ถูกแล้วเพราะวันนี้งานที่ดีนะครับมันต้องสามารถทำให้ชีวิตเรามีความสุขความสนุกได้ ถ้าวันนี้เราทำงานหนักแต่สุดท้ายเราใช้ชีวิตไม่ได้ทำเพื่ออะไรครับนอนอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า ถูกต้องไหมวันนี้ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่าธุรกิจเครือข่ายมันเป็นแบบนี้ผมไม่รู้จริงว่าธุรกิจเครือข่ายบนโลกใบนี้มีแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกผมไม่รู้จริงว่าแผนสองสายงานโคตรสุดยอดผมไม่รู้ว่ามีบริษัทของคนไทยที่เปิดอเมริกาเปิดญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วผมไม่รู้แต่ผมเข้าใจว่าธุรกิจ network เหมือนกันหมดตอนนั้นผมคิดแค่นี้ครับแต่เชื่อไหมครับว่าวันที่ผมได้รับการเปิดใจครับโอ้โหเข้าใจเลยเฮ้ยสุดยอดเอาลุยลองดูครับผมโคตรตั้งใจวันที่ผมทำเอ็มซานะผมจำได้เลยความรู้สึกของตัวผมนะความฝันมันกลับมาหมดเลย ท่องเที่ยวต่างประเทศเฮ้ยเราทำได้เฮ้ยรถในฝันได้ เพราะถ้าคนหนึ่งคนทำได้ เราก็เหมือนกับเขาอะแต่สิ่งเดียวที่เรายังทำไม่ได้คือเราต้องคิดให้เหมือนเขาต่างหากตอนนั้นนะผมตัดสินใจครับลุยแบบเข้าใจเลยเลือกเครื่องมือเอ็มซาแล้วใช้เอ็มซาเหมือนร้านมือถืออะทำทุกวันมีเป้าหมายทุกวันเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกวันเพราะเรารู้สึกว่าวันนี้ธุรกิจเนี้ยหลายๆคนบอกน้องไป ต้องพูดเก่งหรือเปล่าพี่ว่าต้องพูดเก่งไหมครับ อาจจะต้องพูดเก่งนะ อาจจะต้อง แต่วันนี้มีระบบมีคนคอยช่วยเหลือเราคุณสุไลมานพูดเก่งไหม โคตรเก่งอ่ะ สองล้านแล้วนะครับแต่วันนี้เราอยู่ในกลุ่มระบบเดียวกับเขาอ่ะหน้าที่ของเราคือใช้เครื่องมือทุกๆวันให้มีประสิทธิภาพ ผมนะช่วงแรกนะพูดไม่ได้เลยเอาตรงๆขึ้นมาบนเวทีนี้ผมก็พูดไม่ได้แต่นี้พูดแบบนี้มาสองร้อยกว่ารอบแล้วครับ มันก็เลยพูดได้ วันนี้ไม่มีอะไรที่คนหนึ่งคนจะทำไม่ได้แต่วันนี้คุณเริ่มต้นทำหรือยังผมเริ่มต้นครับใช้เครื่องมือเอ็มซาจำได้เลยว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนเลยเนี่ยรถคันแรกที่ซื้อด้วยเอ็มซาสมัยก่อนไปดูรถเบนซ์นะครับเชื่อผมไหมครับผมเคยไปงานมอเตอร์โชว์นะครับผู้ชายส่วนใหญ่ที่ไปมอเตอร์โชว์เขาตั้งใจไปดูรถนะครับแต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนจุดโฟกัส พอดูรถไปดูรถมาเปลี่ยนเลยเพราะอะไรครับมันเป็นไปไม่ได้อย่างเมื่อตอนผมนะครับไปดูรถรุ่นนี้จำได้เลยไม่ได้ดู E นะดู C อ่ะผมไปเดินถามเซลล์เลยน้องไม่ได้แต่งตัวหล่ออย่างนี้นะครับเกงขาสั้นเสื้อสีชมพูแบบนี้ผมชอบใส่เสื้อสีชมพูมาก น้องครับรุ่นนี้เท่าไหร่อ่ะเราก็ดูทำทำเสียงเท่ๆหน่อยเซลล์ก็จะมอง สองล้านเก้าค่ะ คิดว่าเราไม่ซื้อ นึกออกไหมด้วยบุคลิกด้วยดูโงเ่เฮงแล้วคงซื้อไม่ได้ผมก็คิดในใจสองล้านเก้าเขาก็ไม่ซื้อหรอก ใครจะซื้อนึกออกไหมโคตรโง่เลยนึกออกไหมคือผมคิ เอาเองนะสมัยก่อนเรารู้สึกว่าสองล้านเก้าอ่ะขับวีออสก็เท่แล้ว เกรงคอหน่อยถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นกระจกไฟฟ้าก็เกรงมือหน่อย นึกออกไหมคือผมเข้าใจเลยคือแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือตอนนั้นแบบโอเคชีวิตพอแล้วใช้ได้แล้วเว้ยแบบโชคดีพวกนี้มันมันมันบุญดีทำบุญมาเยอะชาติที่แล้วคงเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยโทษไม่ได้โทษชาตินี้ด้วยนะโทษชาติที่แล้ว ผมนะเข้าใจเลยตอนนั้นนะครับไปดูปุ๊บแต่เราก็ลึกๆเราก็อยากได้อะ เราก็อยากมีเราก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็อยากแบบ ปลอดภัยกับชีวิตเราในที่สุดพอเจอเครื่องมือที่ถูกต้องรถคันนี้ผมซื้อด้วยเงินสี่ล้านเก้าจากเอ็มซาล้วนๆ คือผมเข้าใจเลยอะถ้าเราเปลี่ยนเครื่องมือแล้วเราขยันดีๆนะมีเป้าหมายแล้วเราชัดเจนกับเป้าหมายของเรานะเพื่อนๆได้แต่เพื่อนๆต้องเชื่อไงหลังจากนั้นครับผมก็เริ่มซื้อคอนโดครับเพราะเราเริ่มมีความปลอดภัยเราก็เริ่มอัปเกรดชีวิตตัวเราห้องนอนผมนะครับสมัยก่อน ไม่ใช่แบบนี้แน่นอนห้องนอนผมสมัยก่อนนะครับเข้าไปนะครับเตียงนอนอยู่ตรงนี้เลยเข้าไปปุ๊บ ขวามือเป็นเตียงนอนกินข้าวบนเตียง เพื่อนมาเฮ้ยเพื่อนนั่งบนเตียง เพราะที่อื่นผมไม่มีห้องรับแขกผมไม่มีนอกไหมให้จินตนาการนี่คือห้องรับแขกที่มีโซฟาที่นิ่มมากเป็นโซฟาขนาดใหญ่คือเตียงนอนเรา เพื่อนนั่งปุ๊บดูทีวีก็บนเตียงทำทุกอย่างบนเตียงครับ ผมใช้ชีวิตแบบนี้มาหกปี ทุกครั้งที่กลับไปห้องนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ชีวิตจริงเหรอเนี่ย ใช่เหรอเนี่ยขยันมากเลยไปร้านก็ไม่เคยสายปิดร้านก็ไม่เคยปิดก่อนใครทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้แต่วันที่เจอเอ็มซาเข้าใจเลยว่าชีวิตมันอยู่ที่เครื่องมือโอ้โหตอนนั้นนะครับลุยปุ๊บ เนี่ยครับเข้าไปครับห้องนอนผมนะครับปุ๊บมีห้องรับแขก ทีวีนะครับ E L E D รุ่นใหม่ล่าสุดแต่ยังเป็นโซนี่อยู่นะครับ วันที่แก้วเขาเชิญมานะครับเข้าไปห้องนอนครับอีก step หนึ่งครับคือชีวิตมันเปลี่ยนไปอ่ะวันนี้ถ้าเราเข้าใจคำว่าเครื่องมือเราจะรู้เลยว่าเราจะขยันกับเอ็มซาเพื่ออะไรผมนะครับลุยสุดๆเนี่ยเหมือนที่สุไลมานเที่ยวทำไมผมถึงเดินทั่วเครื่องบินรู้ไหมครับ เพราะผมรู้สึกว่าเราขยันทุกวันน่ะวันที่บริษัทเชิญผมไปเที่ยวทริปแรกนะอินเดียผมจำได้เลยผมขึ้นไป business class ครับแอร์แบบเดินมาแบบแทบคลานเข่าเลยอะ รับน้ำ อ่าแอปเปิลไหมคะ อันนี้ผ้าร้อนเช็ดมือนะผมก็บอกผมเดินสามารถเดินเที่ยวได้ทั่วเลยไหมบอกเชิญค่ะท่านอยู่ business class ท่านทำอะไรก็ไม่ผิดค่ะ ผมก็เดินเลยเดินเดินเดินเออเดินเดินเที่ยวทั่วเลยคือคือเหมือนแบบเราก็อยากรู้ว่าคือเราตื่นเต้นจริงนะถ้าเพื่อนๆได้ขึ้นเครื่องบินน่ะเราได้ดูอ่านักมวยล่าสุดที่ชกชกชนะชื่ออะไรนะ คุณแก้วอ่ะเห็นคุณแม่เขาดีใจไหม โคตรมีความสุขนะหนึ่งชีวิตคุณแม่เขาได้ขึ้นเครื่องบินน่ะ คือผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่มีเป้าหมายชีวิต สมัยก่อนผมขึ้นแต่รถเมล์อะ แบบบรรยากาศแบบเนี้ยมองไปปกติก็คือเห็นแต่ต้นไม้กับริมถนน แต่ทุกวันนี้เราขึ้นเครื่องบินปุ๊บเห็นท้องฟ้า เห็นฟ้าแบบโอ้โหสวยมากที่เราอยู่บนเครื่องบินอ่ะโหโคตรมีความสุขเลยอ่ะคือแบบนี่คือชีวิตคือผมเข้าใจแล้วอ๋อถ้าเราขยัน เราทำอย่างถูกต้องแล้วเรามีเป้าหมายเราชัด เรายอมที่จะเหนื่อยก่อน ชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนเนี่ยทริปแรกครับที่ผมไปบริษัททัชมาฮาล อินเดียนะเป็นทริปหนึ่งที่ผมโคตรประทับใจเลย มีความรู้สึกของเรานะก็จะเห็นเลยบุคคลแบบมีสองแบบเลยแบบแรกคือแบบคนที่แบบ เขาสู้ชีวิตโคตรๆคนเยอะมาก แต่อีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่แบบไฮโซมากนะเป็นแบบโรงแรมแบบดีแบบเหมือนแบบพอมาปุ๊บ โลกปัจจุบัน เทวดา คือรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมชีวิตมันต่างกันขนาดนี้ แต่ผมไปที่อินเดียนะผมตอนนั้นผมยังไม่เจอล็อกยังไม่สนิทกับล็อก